สวัสดีครับเพื่อนๆถนัดชิมครับเพื่อนๆสมาชิกครัวเชฟจิตอาสาครับ วันนี้ผมกำลังเดินหาตามหาเชฟอูอยู่ในงาน EXPO นะครับ ครัวคุณต๋อย EXPO ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ว่าเชฟอูเนี่ยไปชิมอาหารอยู่ร้านไหน เมื่อกี้ถามแล้วเชฟอูบอกว่าร้านนี้ให้พี่สุวัสดิ์ลองเดินตามมาครับ มาเจอน้ำจะบอกว่าน้ำอะไรดี เดี๋ยวเราเดินไปดูนะฮะเชฟอูอยู่ร้านนี้นะครับ อ้าวสวัสดีครับเชฟอูสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีพี่โอ้โหนี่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 
นี่นี่นี่ เขาเขาเขาบอกว่าร้านนี้คนมุงแล้วเมื่อกี้เดินเข้ามาไม่ทัน
ผม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อนดิน้องเขาอยู่นี่
นี่ไงนี่ไง
นี่
อ่าสวัสดีครับผม
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อใจแอนครับผม
ใจแอนนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อกี้เชฟอูแอบมาแล้วบอกว่าร้านนี้อพาร์ตมิลนะฮะพี่อูร้านอะไร
ใช่อพาร์ตมิล
อพาร์ตมิล
อพาร์ตมิลเนาะ
ใช่อพาร์ตมิล
ครับผม
โอ้โห
เมื่อกี้คนมุงเต็มเลยผมก็
ก็น่าจะว่าทำพี่อูหาย
เข้ามาแป๊บหนึ่งเออหายไป
พี่อูหายเลยมาเจอเดี๋ยวต้องถามน้องเขาก่อนอ่าน้องแอนครับนี่คือน้ำ
อ่าครับ เป็นนมสดแท้นะครับ แล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างล่าง
มี story อยู่ข้างล่าง
เป็นซอสสตรอเบอรี่วิธีทานก็แค่เขย่าก่อนทานให้มันเข้ากัน
โอ้ โอ้โห
อ่า อันนี้จะอยู่ได้แค่ประมาณสามวันเพราะเราทำวันต่อวันเท่านั้น
พี่ ไม่ไม่ใส่สารกันบูดไม่มีสารกันบูดพี่อู
ไม่มีเลยครับ ใช่ครับ
พี่อูนี่อย่างเงี้ยเราไป
เนี่ยจะทานต้องต้องเขย่าก่อน
ลองทานได้เลยครับ ใช่เขย่าเขย่า
ต้องเขย่าใช่ไหม
จะทานต้องเขย่าก่อนใช่ไหม
นี่นี่เชฟ
เขย่าก็
แล้วให้มันผสมกัน
ต้องเขย่า
ใช่ครับ แล้วลองทานได้เลยครับปิดฝาทานได้เลย
โอ้โหพี่อู
ครับ
ร้านนี้เมื่อกี้มุงกันน่าดูพี่อูจ๋าอย่างเงี้ยเราไปวางในโรงแรมหรือไปวางในร้านอาหารที่เป็น อาหารพรีเมียมเลยนะ
ได้ได้ใส่ตู้ได้พี่ใส่ตู้ได้
ได้ไหม ร้านแบรี่ดิสได้ไหม
ได้ครับเนี่ย
ร้านแบรี่ดิสเลยนะ
เราทำเป็น corner นะ corner เราเอาตัวจุดลงไปได้หมดเลย
โอ้โห พูดน่ากินเนาะ
ครับ
ลองทานได้ครับ
นี่นี่
แกะทานได้เลยครับ
น้องอันนี้อะไรสตรอสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สดครับ
ยังไงต้องเช็คก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ เทให้ให้ให้มันแบบ
ให้มันเข้ากัน
ให้มันเข้ากันให้หมดตรงนี้จะหายไปจะไปอยู่ตรงนี้แทน
โอ้โห
นมเราจะคอยกลายสีชมพูขึ้นเรื่อย
ไม่ถ้าผสมแล้วมันจะหายไปนะพี่สุวัสดิ์เนาะ
ๆใช่ครับเขย่าแรงๆหน่อยก็ได้ครับไม่
เขย่าแรง
น้องน้องเขาบอกว่าไม่ไม่มีสารกันบูดนะ
ดูก็ได้ครับ เนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีชมพูแล้ว
ไม่มีสารกันบูด
แล้วก็ลองทานได้เลย
โอ้สีน่าทานเลยนะพี่อูนะ
ๆจริงจริง
โอ้โห พี่อูยืนนั่งนั่งยืนมองมองอยู่นานนี่
เออผมไปชอบตัวนี้นี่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 
อย่าลืมด้วย นี่นี่นี่
นี่
พี่อูเห็นอะไรเนี่ย
เป็นพีชลอยแก้วครับ
เป็นพีชลอยแก้ว
ลูกพีชซึ่งไม่ค่อยเจอนะน้องแอน
ใช่ครับ ไม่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 ค่อยมีคนทำมา
ไม่ค่อยมีคนทำ
ใช่ครับ
พี่อูเป็นไง
เลยเราลองมาทำดูเป็นผลไม้นำเข้า
โอ้โห น้องเขาเป็นเราต้องบอกว่าเป็นเชฟที่มีการบูรณาการมีนวัตกรรมเนาะ
คำ คำ
โอ้เชฟวันหลังอย่าลืมแบรี่ดิสเอาไปวางในร้านบ้างนะ
ได้ครับยินดีเลย
ยินดีนะ
ครับผม
ไปไปไปหาอยู่ที่สมุทรปราการ
นะ
อ่า
ร้านแบรี่ดิสขาหมูอร่อยต้องเอาน้ำลูกพีชไปวางด้วยไปวางด้วย
น้ำพิษไปว่า ได้
ได้เลยเอาละพี่อู๋วันนี้เดี๋ยวเราฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่บูธอื่นกันนะต้องขอบคุณน้องกันนะที่วันนี้เขา
คำ คำ
ใช่ครับ
มีน้ำอร่อยอร่อยพี่อู๋เดินผ่านมา บูธไหนเนี่ยบูธไหนเนี่ย ที เจ็ดกับที
ทีแปดครับ
แปด
ทีแปดนะครับ
ทีแปดเนาะ
เจ็ดถึงสิบเอ็ดเราจะพบกันที่ทีแปด
ที แปดนะครับ
นะครับเชิญชวนเลยนะครับ
เชฟ เชฟเชฟจิตอาสา
ใช่ครับมากันให้หมดเลยนะครับ
มากันให้หมด มาเหมาร้านนี้เลยนะครับจะมาเจอน้ำที่สุดยอดจริงๆ
มาดูนะครับเชฟ
เชฟจิตอาสาครัวเชฟจิตอาสาถนัดชิมตามมาที่ร้าน ที เจ็ด และทีแปด
ตามมาทีเจ็ดทีแปดเลยครับ
เอาละครับพี่อู๋ไปหาของอร่อยดีกว่าไปงั้นขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ใช่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับไปเดินเดินเดิน